สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Mazda BT 50นะครับลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดไฟหน้านะครับเป็นชุด projector นะครับ Bi-LED Raptor 55 วัตต์นะครับพร้อมกรอบวงแหวน 7D นะครับ Daylight Audi นะครับเราดูแสงหน้ารถกันนะครับสตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถ Daylight ขวาซ้ายขวานะครับไฟลีนะครับ นี่เป็นกรอบวงแหวน 7D นะครับไฟตามครับ นี่ครับเป็นชุด projector Bi-LED Raptor 55 วัตต์นะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ของทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับเทรนนิ่งนะครับเปิดตัดหมอกนะครับ พร้อมหลอด LED ตัดหมอกนะครับ ดูแสงหน้ารถกันนะครับ สูงครับดูผ่านฟิล์มครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถสว่างไม่แตกต่างกันเลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชิ้น ชุดโปรเจคเตอร์นะครับ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับทุกสาขานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ